เอาละครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KUROKUNI นะครับผมสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ มาอีกเช่นเคยนะครับ กับช่วงแกะกล่องที่ส่องหาครับผม หลายคลิปแล้วผมไม่ได้พูดชื่อช่วงสักที แต่ว่าไม่เป็นไรก็หยวนๆกันไป เอาเป็นว่าผมลืมพูดชื่อช่วงแล้วกัน แต่ว่าชื่อคลิปก็บอกอยู่นะว่าคืออะไร แต่ว่าคลิปในวันนี้นะครับ จะไม่มีการแกะกล่องเนาะแต่ก็ยังใช้ชื่อว่า แกะกล่องอยู่นั่นแหละ ผมก็ไปเดินร้านหนังสือแถวบ้านแล้วผมก็ไปเจอเล่มนู้นเล่มนี้แล้วผมก็นั่นแหละครับ ซื้อตามร้านเอา เพราะฉะนั้นในคลิปนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ จะเป็นหนังสือเก่าๆช่วงเดือนกันยา แต่ว่าผมจะมาซื้อประมาณช่วงเดือนตุลา ต้นๆถึงประมาณกลางเดือนตุลาประมาณช่วงนี้ครับ หนังสือที่ผมซื้อเนาะ ในคลิปนี้ถึงจะไม่เยอะแต่ก็สาหัสสากรรจ์อยู่ นะฮะพอช่วงมีงบปุ๊บอยู่ดีก็ไปซื้อเรื่องอื่นเฉยไม่ยอมซื้อหนังสืออันที่แบบ list เอาไว้ว่าต้องซื้อแล้วอ่ะเพราะจะมาทำคลิปแต่ว่า ก็ซื้อไปแล้วก็ช่างมัน นะฮะโอเคเราดูอะไรก่อนดีเนาะ เราดูอันนี้ก่อนแล้วกัน เราดูของสยามก่อนนะครับ เดี๋ยว เอาอะไรก่อนดี อ๋อเดี๋ยวอันนี้ค่อยพูด อันแรกนะครับก็จะเป็นนี่นะ My Hero Academia เนาะเล่ม 41 นะครับ ก็ ยังมาเรื่อยๆแหละ ตัวมังงะก็จบแล้วเนาะ แล้วก็ตัวอนิเมะก็ประกาศ Final Season แล้ว ก็ รอติดตามกันนะ ก็มารอลุ้นนะครับว่าตอนจบจะมีปรับจะมีเปลี่ยนๆหน่อยไหม หรือจะจบแบบนั้นเลย ซึ่งก็ ต้องรอดูครับผมก็ไม่ค่อยอยากพูดตอนจบของมังงะ มายฮีโร่ เท่าไหร่เนาะมันก็ นั่นแหละ อันนี้จะถึงตรงไหนละ เล่ม2เล่มก็น่าจะจบแล้วแหละ ตัวมังงะ คิดว่านะ น่าจะเล่ม2เล่มก็จบแล้วล่ะ เหมือนตัวที่กั้นเหมือนที่คั่นเนาะ เหมือนที่คั่นเนาะ นี่โปสการ์ดโอเค ก็ว่ากันไป นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นนี่นะ โรงเรียนวันพีซเล่มที่2ที่จริงจะมีโปสการ์ดด้วยแต่ว่าผมไม่ทัน คือไม่ได้ตามข่าวช่วงนั้น ไม่ได้ตามข่าวเลยก็เลยพลาด โปสการ์ดไปแต่ก็ ไม่เป็นไรคือช่วงนี้ผม เริ่มทำใจได้แล้ว ถ้าไม่ทันก็คือไม่ทัน ถ้าไม่ทันก็คือไม่ทันแต่ถ้า มันไม่จำเป็นจริงๆก็คือ ไม่ต้องเก็บ ไม่ต้องเก็บไม่ต้องเอาก็ได้ถ้างั้นคือความต้องการ กับงบประมาณมันไม่สอดคล้องกันต้องพูดอย่างนี้คือของก็อยากซื้อนะแต่ว่าไม่มีเงินครับพอไม่มีเงินปุ๊บของก็หมด ก็ต้องทำใจก็ต้องมาซื้อแบบเล่มปกติอย่างนี้แต่ก็ไม่เป็นไรมีหนังสือให้อ่าน ได้อยู่ผมได้อยู่โรงเรียนวันพีซนะครับก็จะมาเล่ม2แล้วแต่ผมเห็นแล้วเล่ม3มีมาแล้วนะครับเล่ม3ผมเคยพูดเอาไว้ว่าผมเคยลืมพูดถึงในเรื่องของ โรงเรียนวันพีซเนาะ ซึ่ง มันไม่น่าจะมีอะไรมากครับ ก็แค่อย่างที่ผมเคยบอกว่าตัวละครวันพีซทั้งหมดมาอยู่ในรั้วโรงเรียนเนาะ มันจะเป็นเกาะเป็นเกาะเป็นเกาะเลยเนาะ มันจะเป็นโรงเรียนโลกใหม่ โรงเรียนวาโนะ โรงเรียนที่เป็นเรือหนวดขาวโมบี้ดิกอะไรสักอย่าง แล้วก็โรงเรียนโฮเค้กที่เป็นของมิกมัม วาโนะก็ของไคโดหรือมั้งไม่รู้เหมือนกันจำไม่ได้ เคยอ่านภาษาอังกฤษมานานมาแล้ว เคยอ่านผ่านๆนะ อ่านแค่ตอน2ตอนแล้วก็ไม่ได้อ่านอีกเลย <laughs> ซึ่งพอลิขสิทธิ์มาก็ มาซื้ออ่านนะครับ โรงเรียนวันพีซนะครับ มันจะเป็น spin-off ของวันพีซเนาะ ที่จะวาดโดยอาจารย์โคจิโซเฮ จะตีพิมพ์เล่มแรกในช่วงปี 2020 เนาะ ในเครือของชูเอชะ ในปัจจุบันนะครับ จะออกมาทั้งหมด 9 เล่ม น่าจะ 9 เล่มแหละ ตัวเรื่องนะครับ จะเปิดมาด้วยโคบี้เนาะ คนดีคนเดิม นะครับ คนดีที่จะย้ายโรงเรียนเข้ามาเรียนในโรงเรียนแห่งใหม่นะครับ โดยวันแรกนะครับ ก็ถูกรับน้องเรียบร้อยครับ ถูกพวกอันธพาลมาหาเรื่องนะครับ แต่ก็ได้มีชายคนหนึ่งนะครับ ได้เข้ามาช่วยเหลือโคบี้นะครับ นั่นก็คือ มังกี้ดีลูฟี่นะครับ หรือตัวเอกของเรานั่นแหละ ที่เป็นเพื่อนร่วมชั้นนั่นเองนะครับ คืออยู่ด้วยกันนะ อยู่ชั้นเดียวกันนะ เรื่องราวนะครับ จะดำเนินไปในรั้วโรงเรียนที่เหล่า บรรดาตัวละครในวันพีซนะครับ จะออกมาอาละวาดกันในภาค spin-off ในเนื้อเรื่องนี้นะครับ ประมาณนี้กับโรงเรียนวันพีซเนาะ นี่จะมีอาจารย์ครูอาโอคิด้วยเนาะ เป็นแก๊กตลกด้วยเนี่ย เป็นแก๊กตลก จากการที่ผมเคยอ่านมันผ่าน ผมบอกเลย มันตลกมาก ถ้าใครแฟนวันพีซเนาะ ถ้าแบบอยากลองเปลี่ยนบรรยากาศนะ จากช่วงนี้ก็วันพีซก็หนักหนาสากรรจ์ในเกาะเอ็กเฮดเนาะ กับช่วงนี้เขาพักยาวด้วย เขาพักยาว6เดือนอะไรด้วย มังงะก็2เดือนหรือ3วะ 2หรือ3 สักอย่างนั่นแหละ มาลองซื้อโรงเรียนวันพีซกันได้นะครับ ก็ถือว่าแก้เซ็งได้นะ มันแก้เบื่อ มันเป็นแก๊กตลกด้วย ผมเอาไว้ไหนวะ เล่มหนึ่ง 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 อ๋อ นี่เจอละ มันอยู่ในตู้ เนี่ยเล่มหนึ่ง โปสการ์ดไว้ไหนวะ อ๋อ น่าจะแทรกอยู่ตรงนี้แน่เลย <laughs> ผมขี้เกียจแกะ เนี่ยออกมาสอง เอ้ย 3เล่มแล้ว เดี๋ยวเล่ม3 เดี๋ยวผมก็ว่าจะซื้อแหละ เดี๋ยวรอ สุดสัปดาห์นี้ก่อน สยามผมจะรอ สิ้นเดือนก่อนแล้วค่อยซื้ออะไรเงี้ย แต่ว่าของเดือนตุลานี่มันเป็นช่วงงานหนังสือไง แล้วมันด้านออกตอนกลางงานหนังสือ ซึ่งผมอุตส่าห์แบบ คิดว่าของสยามครั้งนี้เรารอด เรารอด อยู่ดีๆก็ปล่อยกลางงาน เอ้า เราโดนโรงเรียนวันพีซ1เล่มว่ะ โอเค อันนี้ไว้ในชั้นเหมือนเดิมแล้วมั้ง เอาไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยเก็บเรียงดีๆ โอเคนะ โรงเรียนวันพีซผ่าน สยามประมาณนี้ ที่จริงตอนแรกผมก็จะซื้อของฟินิกซ์ด้วยอันหนึ่ง จะเป็น มิโกะเนาะ มิโกะเล่ม10 ต้องพูดงี้ก่อนว่าสัปดาห์ก่อนแล้วมั้ง ผมไปเดินนายอินเนาะ ร้านหนังสือแถวบ้านนะครับ แล้วทีนี้ผมก็ไปเจอเนาะ สลามเล่มที่มังงะเล่มที่ 24 อันหนึ่ง เคลแมนเนี่ยนะ เคแมนที่เป็นแบบเขาเรียกว่าไงนะ รีเซ็ตมาเริ่มใหม่ อันนั้นแหละที่มันล้างแค้นของมัน อันนั้นสนุกนะ ไปตามกันได้ สนุก เคแมน แล้วก็ แฟนร้อยเล่ม 15 แฟนร้อยเล่ม 15 เป็นสลามที่เป็นนิยายเล่ม 19 อันหนึ่ง มารินเล่ม 13 อันหนึ่ง แล้วก็ปากฉีกเล่ม 5 เนี่ย ในงานหนังสือผมต้องโดน 6 เล่มนี้ เดี๋ยวผมค่อยไปซื้อละกัน อะไรเงี้ย ค่อยซื้อแบบรอสิ้นเดือนก่อน ร้านหนังสือแถวบ้านพอดีเหมือนเดิม ผมก็ไปเจอบางเล่มก็ยังไม่เข้ามา แต่ผมก็เจอประมาณ 3 เล่มได้ ซึ่ง กำลังจะซื้อแล้วแหละ กำลังจะซื้อเรียบร้อยแล้ว แล้วผมก็ไปมอง เฮ้ย เรื่องนี้มีเฉย คือแบบอยู่ดีก็มีเรื่องนี้อะไรเงี้ย กลายเป็นว่าผมบอกพี่ที่เคาน์เตอร์เลย พี่ยกเลิกคิดเงินก่อน เอาไปวางสลามนิยายไปวาง เอา มังงะไปวาง เอาแฟนร้อยไปวาง วางก่อน แล้วผมก็หยิบ เรื่องนั้นมา แล้วก็ไปจ่าย จบข่าวเลย ด้วยเหตุผลนี้นะฮะ ผมก็เลยมีให้ดูแค่นี้เนาะ 5 เล่ม กับเล่มเก่าๆ ส่วนเล่มใหม่ๆ ผมไว้ก่อนแล้วกัน ไว้ก่อนเนาะ อะไรเงี้ย ก็เอาอะไรก่อนดี เอาสลามก่อนแล้วกัน สลามนะครับ ก็จะถึงเล่ม 24 นะ พูดเอา 24 อาจจะนี่จะเป็นเล่ม 23 ไปก่อน โอเค เล่ม 23 ถึงช่วงไหนแล้วเนาะ ยังเทศกาลอยู่ใช่ไหม อ๋อ ยังไม่เริ่มเทศกาลเลยนี่หว่า อันนี้มันเพิ่งเปิดตัว เอลเมเซีย ลืม ตัวละครเยอะเยอะ เพิ่งส่งบัตรเชิญไปแล้วก็เปิดตัว ก๊อปเอมอนใช่ไหมเนี่ย ใช่ปะ ก๊อปเอมอน คนที่ชิงตำแหน่งหัวหน้าหน่วยก๊อปไรเดอร์กับก๊อปตะนะครับ ถ้าเอาความสามารถจริงๆอ่ะ ก๊อปเอมอนจะโหดกว่า แต่ว่า ไม่มีความเป็นผู้นำเนาะ เอาง่ายๆแบบชอบลุยเดี่ยว ประมาณแบบลุยเดี่ยว ลุยเดี่ยว แล้วก็ไม่ค่อยเชื่อใจลูกน้องเท่าไหร่ แต่ความสามารถโหดกว่าก๊อปตะ แต่ก๊อปตะมันจะเป็นอารมณ์ประมาณนำ เป็นผู้นำได้ดีกว่า นำหน่วยได้ดีกว่าอะไรเงี้ย อันนี้ที่ผมพูดให้ฟังนี้ได้เพราะมันมีอนิเมะนะ ผมคิดว่าหลายคนดูอนิเมะแล้วแหละ เพราะฉะนั้นก็ไม่น่าจะพูดกันว่าประชุมอีกแล้ว ประชุมอีกแล้ว เต็มคอมเมนต์อะไรพวกนั้นอ่ะ ผมคิดว่าหลายคนน่าจะดูแล้ว ผมก็เลย เปิดอย่างเงี้ยให้ดูได้เนาะ นี่มังกรเท่ โอเค ต่อไปคุณชิกิโมริเนาะ เรื่องนี้ผมก็ยังตามอยู่นะฮะ ยังตามอยู่ น่าจะอีก2เล่มก็น่าจะจบเนาะ แล้วพอจบ2เล่มมันจะทำเป็น box set ไหมเนี่ย กลัวเหลือเกิน กลัวมาก เสียตังค์กันอีกแล้ว เอาเล่มที่เหลือไปวางไว้ไหนวะ ผมเอาไปกองไว้ตรงไหนอ่ะ อยู่ในตู้นั้นมั้งนะ ต้องไปคุยดูอ่ะ หาไม่เจอ โอเค เล่ม12นะฮะ อ๋อ เรือนี้ก็ดีนะเนี่ย <coughs> โอ้ย <coughs> โอ้ย ไอเลยกู อินุสุกะ มึงทำคุณชิโมริอย่างนี้อีกแล้ว มึงตัดหน้าเขาอีกแล้ว อาจารย์เคโกะมากิ ขอบคุณมากจริงๆ สำหรับเรื่องดีๆเนาะ โอเค ประมาณนี้ รออีก น่าจะอีก2เล่มจบเนาะ คุณชิกิโมริ ใกล้ละ ใกล้ละ ใกล้ได้เสียตังค์เพิ่มกับ box set แน่เลย โอเค ต่อไปจะเป็นแฟน100เล่ม14เนาะ เล่ม14 15 15 16 หน้าปกเป็นไงวะ เราลืมไปแล้วอะ 6 17 ตอนนี้มันออกมา19เล่ม ถ้าเล่ม19มันจะเป็นน้องแมวกับ คาราเต้เปล่าวะ คาราเต้หรือเคน เอ้ย น่าจะคาราเต้ ที่ออกเหมือนเป็นลูกครึ่งอะ อันนั้นเล่ม19 18 18 18 จะเป็นน้อนที่ชอบตัวเลขกับของแปลก เทศกาล เทศ มาซาริมันหลังจากนั้นนี่หว่า จำไม่ได้ <laughs> ตัวละครเยอะ คือแฟนเรโทรตอนเนี้ย ถ้านับปัจจุบันนะ 30 คน 30 คนได้ เอา ไม่นับเล่มนะ นับที่ออกจากญี่ปุ่น เอาตอนล่าสุดของญี่ปุ่นอะ 30 คน ตอนนี้มี 30 คน ถ้าล่าสุดจะเป็นที่เป็นหัวหน้าแก๊งในโรงเรียน ผมจำชื่อไม่ได้ หัวหน้าแก๊งในโรงเรียน แล้วก็ก่อนหน้านั้นก็จะเป็น น้องที่เป็นมืดมนหน่อย มืดมน คน29 28 น่าจะมัสรินะ จำไม่ได้จริงๆ Oh my god ไม่ได้อ่านนาน ลืมไปหมดแล้ว ก็รู้แค่ว่า มันมีตัวละครใหม่ ผมก็ มีกันมาใหม่ มาปุ๊บ ไม่ได้อ่านต่อเลย เล่ม15ก็มาแล้ว ก็จะเป็นอีกฟากหนึ่ง ผมจำไม่ได้ว่าหน้าปกไอ้อันที่มันเป็นพิเศษพิเศษพวกเนี้ย มันจะ หน้าปกแบบพิเศษพิเศษเนี้ย ที่มันจะต่อกันได้อย่างเงี้ย เดี๋ยว 1 2 3 4 5 6 7 8 อ๋อ งั้นน่าจะเป็น3เล่มไหนไหม 14 14 เล่ม15 แล้วก็เล่ม16 น่าจะอย่างนั้นแหละ รวมแฟนทั้งหมด ที่ แล้วก็จะเป็นภาพ เราจะเป็นภาพเนาะ น่าจะอย่างนั้นแหละ ดูนี่ก่อน เป็นติ๊กเกอร์เนาะ เรียงลำดับแฟนนะ เรียงลำดับแฟนสาวเลยนะ ก็จะเป็น อ๋อ ลืมชื่ออีกแล้ว อาคาริหรือว่าฮาคาริวะ มันต้องเป็นฮาคาริเนาะ ซินเดอเรลล่อะไรเนาะ ลืม อันนี้ชิซุกะ ชิซุกะ นาโนะ คุซุริ คุณแม่ฮาฮาริ น้องกินจุอะไรวะ ลืม สาวเมด เมโดะเนาะ เปิดตัวคนใหม่ปิ๊บเปรี้ย นี่ ม2 ไบโอริน น้องซาดิสมา เวลาเห็นแบบเลือดสาดความดุหรือความรุนแรงเนี่ย จะชอบเนี่ย ชอบ เนาะ น่ารักดี ชอบชอบชอบ เนาะ เมื่อซาดิสกับมาโซคิสมาเจอกัน <laughs> ลงตัวดีชอบ ก็เล่มนี้จะเปิดตัวแฟนคนใหม่เนาะ ก็จะเป็นน้องริน โอเค ประมาณนี้ก่อน เนาะ โอเค ก่อนปิดคลิปเดี๋ยวผมขอพูดถึงอะไรนิดหน่อยเนาะ ก่อนที่ผมจะเริ่มพูดหนังสือของรักพิมพ์เนาะ ผมก็บอกไปว่า เพราะผมไปเจอเรื่องเรื่องหนึ่งละกัน ทำให้ผมไม่ได้ซื้อสลามนิยายอะไรพวกนั้นน่ะ เรื่องที่ผมไปเจอก็จะเป็นเรื่องนี้ของ Animax กำลังฉายอนิเมะอยู่พอดีเลย เรื่องนี้ นัดบอดวันนี้สาวๆอยู่ไหนครับ ผมซื้อมา4เล่ม เล่มใหญ่เหมือนกันเนาะ เดี๋ยวคุณเล่มใหญ่มาก 180 บาท 1 เล่ม แต่ใหญ่มาก โอเค ถึงจะบอกว่าผมซื้อเรื่องนี้มา แต่ว่าผมจะยังไม่พูดถึงนะ เพราะว่าเนี่ยผม อันนี้ ร้านนายอินแถวบ้านผม เขาจะมีแค่เล่ม 3 4 5 6 1 2 1 2 กับ 7 ไม่มีเนาะ เดี๋ยวผมไปตามซื้อที่หลัง 1 2 กับ 7 เล่ม 7 ก็เพิ่งออกช่วงงานหนังสือเนาะ มีรอมคอมมานิดหน่อยแล้วเนี่ย คุณชิกิโมริกับแฟนร้อยอย่างเงี้ย มันก็รอมคอม โรแมนติกคอมเมดี้ อันนี้ก็อยู่ในแนวนี้เหมือนกันนะ แต่แค่แบบอาจจะมีเสริมๆความเป็นวายนิดหน่อย แต่ก็มันไม่ได้เป็นวาย ถ้าคนเคยดูน่าจะเข้าใจผมแหละ คือช่วงที่อนิเมะยังไม่มา แล้วก็เพิ่งแบบช่วงที่เพิ่งออกแค่เล่ม1 เล่ม2 ประมาณนั้นอะ เล่ม1 เล่ม2 ออกแค่นั้นอะ ออกมาแค่2เล่มอะ ผมได้บังเอิญไปเห็นในเว็บของ Animax เนาะ นี่ลิขสิทธิ์ของ Animax นะครับ ลืมบอก พอไปเห็นในเว็บ Animax ผมก็มองว่า เฮ้ยบ้าเอ้ย ทำไมเรื่องนี้แม่งหล่อจังวะ ถ้าผมไปอ่านเนื้อเรื่องย่อ ก็มีตัวละครชายอะไรเงี้ย ผมก็บอก เฮ้ย มันแนว BL เปล่าวะ ผมก็เลย ถ้าแนว BL ขอผ่านไปก่อนนะ ผมผ่านแล้วกัน คือผมไม่ใช่อ่านแนวนี้ไง มองเฉยว่า พี่จะหล่อหน้าหวานในขนาดนี้ อะไรประมาณนั้นอ่ะ แล้วไปมองปุ๊บ มันก็มีตัวละครชาย อ้าว การจับคู่เดทนัดบอร์ด เอ้า อะไรเนี่ย ผมอ่านแค่นั้นอ่ะ ยังไม่ได้อ่านว่าเป็นเหมือนเป็นสาวๆอะไรเลยนะ ชายหนุ่ม6คนนัดบอร์ดจับคู่แบบกลุ่ม เอ้า ไม่ใช่แนวกูละ ผ่านผ่านผ่าน พอผ่านปุ๊บ มีวันหนึ่งผมก็ไปเลื่อน TikTok แหละนะTikTok แหละ น่าจะ TikTok แหละ ผมไปเลื่อนเลื่อนเลื่อนแล้วผมไปเจอเรื่องหนึ่งสนใจว่ะ ผู้หญิงแต่งเป็นชายแบบ แล้วก็ไปนัดบออะไรกัน พอผมอ่านแบบในนั้นอ่ะน่าสนใจว่ะ แล้วพออ่านปุ๊บผมก็คุ้นๆ เอ๊ะทำไมเนื้อเรื่องมันคุ้นๆวะ ผมก็ในแอปเมปของอีบุ๊กผมอ่ะ ผมก็เปิด search ดู เฮ้ย บ้า เรื่องเดียวกันนี่หว่า อย่าบอกนะ ชายหญิงเหรอ อะไรเงี้ย บ้าเอ้ย อีบุ๊ก1เล่มจัดมาดิ เล่มที่1ปึ๊บ ผมก็ซื้อ1เล่มตอนนั้นเลย เล่ม1อ่านไปโคตรเพลินอ่ะคุณ อะไรมันจะสนุก น่ารักอะไรขนาดนี้ แอบใจเต้นแรงได้ทุกครั้ง <laughs> แต่ก็สุดท้ายก็ไม่ได้ซื้อฮะ สุดท้ายก็ปึ๊บ แต่ผมก็ list เอาไว้ว่าเดี๋ยวค่อยซื้อแล้วกันเนาะ ผมคิดว่ามันน่าจะเฉพาะกลุ่มไม่น่าจะมีคนซื้อเยอะหรอก แล้วทีนี้มีประกาศว่าจะทำอนิเมะ อยู่ดีได้กลายเป็นอนิเมะเฉย ทีนี้แล้วผมก็ไปดู PV โอ้โห คนพากย์คุณซูโอ จากที่ชอบคุณซูโออยู่แล้ว กลายเป็นว่าทำให้ชอบขึ้นไปอีกด้วยน้ำเสียง น่าจะคุณโคมัตสึเนาะ รู้ว่ากำลังมาแต่ก็ไว้ก่อนไว้ก่อน อยู่ดีๆ เรื่องนี้ก็เริ่มขายดีเฉย ผมก็เลยว่าเพราะอนิเมะแหละมั้ง แต่ว่ามันน่าจะเหลือแหละ มันน่าจะเหลือ ผมก็ไป search ดูอีก มันก็นอกจากอนิเมะมันก็จะมี live action คนแสดงเนี่ยนะ ผมก็ไปดู แต่บ้านเราน่าจะยังไม่มีลิขสิทธิ์ แต่ผมก็ไปดูพวก fansub อะ มันมี10ตอนก็สนุกดีนะอีกแบบเนาะ และด้วยความที่ผมไม่ได้เช็คดีๆด้วยนะ ว่ามันแบบ limited set มีแถมนู่นแถมนี่ด้วย ก็กลายเป็นว่าผมไปเดินร้านนายอิน แล้วก็ซื้อมันเลยเนี่ย 3 4 5 6 เรื่องเนี้ยผมก็ชอบนะ แต่ว่าน่าจะเก็บแค่เล่มปกติแหละ ไม่ได้เก็บ limited set อะไร ถ้าใครมาดูแล้วได้ซื้อเล่มนี้แบบ limited set ผมอยากจะถามหน่อยว่าเรื่องเนี้ย limited set อะ นอกจากไอ้ตัวโปสการ์ดอันนั้นแล้วอะ โปสการ์ดหรือเปล่านะ หรือชิกิชิไม่รู้อะสักอย่างอะนอกจากไอ้พวกนั้นแล้วอะ มันมีแถมอย่างอื่นอีกไหม มีแบบแถมเนื้อเรื่องพิเศษอะไรไหมอย่าง เล่ม18นะ เขาจะเป็นปกพิเศษนะ แล้วก็จะมีเนี่ยไอ้เล่มน้อยๆเนี่ยแถมมาด้วยอะไรแบบเนี้ย มีแบบนี้หรือเปล่า เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกอีกทีหนึ่งสำหรับเรื่องนี้โดยเฉพาะเลย แต่ขอซื้ออีก3เล่มให้ครบก่อน เดี๋ยวนี้ผมเก็บไปก่อนแล้วค่อยพูดกันวันหลังแล้วกัน โอเค ผมขอถามเป็นข้อมูลหน่อยสิ สำหรับสไลม์นั่นแหละ ไอ้สไลม์เล่ม19อ่ะ มันแค่ปกพิเศษใช่ปะ มันแค่เป็นแค่ตัวปกพิเศษใช่ปะ สำหรับคนไปซื้ออ่ะ คือผมไม่มั่นใจว่ามันมีแค่ปกพิเศษใช่ไหม ถ้ามีแค่ปกพิเศษ ผมก็คิดว่าผมน่าจะซื้อแค่เล่มปกติแหละ ผมไม่ค่อยชอบปกพิเศษเท่าไหร่ คือถ้ามันมีของแถมอื่นๆอย่างไอ้เล่มน้อยๆอย่างของเล่ม18เนี่ยไอ้เล่มน้อยๆอย่างเงี้ย ผมอาจจะซื้อแต่ว่าถ้าแบบมีแค่ปกพิเศษแค่นั้นจริงๆอ่ะ ผมน่าจะซื้อแค่ปกธรรมดาแหละไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ไม่ใช่เลยหรอกปกธรรมดามันเป็นฮินาตะไง <laughs> ประมาณนั้นแหละ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากถามก็คือ ไอ้หนุ่มเย็บผ้ามารินอะเล่ม13ที่เป็นแบบ limited set พวกนั้นน่ะ มีใครได้แล้วบ้างอะมีใครซื้อแล้วบ้างอะ คือประเด็นคือผมอยากได้ปกพิเศษไง แล้วทีนี้พอผมดูเซต A กับ B ของเขาแล้วอะ มันแถมไอ้ตัวที่รองเมาส์ใช่ปะ ไอ้แค่ลายมันต่างกันน่ะ คือถ้าต้องซื้อหนังสือแล้วเอาปกพิเศษแต่ต้องแถมไอ้ที่รองเมาส์แบบครบเซตแบบนั้นน่ะ คือผมมองว่าถ้าจะทำมาขายแบบเนี้ย ผมว่าผมน่าจะซื้อแค่ เล่มธรรมดานั่นแหละอาจจะยอมเสีย ปกพิเศษไป คือผมไม่ได้ต้องการที่รองเมาส์อ่ะผมอยากได้แค่ปกพิเศษอ่ะมันเป็นเซตแบบนั้นผมก็คิดว่า งั้นก็เอาปกธรรมดานั่นแหละ ไม่เปลืองตังค์ด้วย <laughs> โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้น่าจะประมาณนี้แหละ มีแค่ไม่กี่เล่มแต่ผมก็สามารถพูดเป็นชั่วโมงได้คิดดูแล้วกัน <laughs> แล้วก็ขอบคุณด้วยเนาะไม่ได้ทำคลิปขอบคุณเลยแต่ว่า อยู่ดีก็ถึง100ซับแล้วตอนนี้ไม่รู้เท่าไหร่ร้อยเท่าไหร่ไม่รู้ อยู่ดีก็มาถึง100ซับแล้วต้องขอบคุณมากจริงๆครับ ขอบคุณเนาะต้องขอบคุณเหล่าผู้ที่ผ่านเข้ามารับชมทุกคนจริงๆอาจจะแปลกๆแต่ว่าผมขอบคุณจริงๆนะสำหรับคนที่เข้ามาจากที่ผมทำช่วงแรกๆเนาะมันก็แบบ ก็ มันก็เขาเรียกว่านะไม่ได้อะไรมากแค่แบบทำยามว่าง ช่วงโควิด <laughs> แล้วก็มาทำมาเรื่อยๆทำมาเรื่อยๆหายไปบ้างแล้วก็กลับมาทำบ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็ยังมีคนมาดู ก็ขอบคุณจริงๆ ถ้าพูดต่อยาวอีกก็โอ้โหมืดค่ำพอดี <laughs> ผมเริ่มอัดตอนประมาณ4โมงตอนนี้จะ5โมง10เท่าไหร่วะ 5โมง17แล้ว <laughs> พูดไปได้ไงวะชั่วโมงกว่า สำหรับคลิปหน้านะครับถ้าผมมีพัสดุหรือไปหาซื้อหนังสือตามร้านค้าอีกผมก็จะมาทำคลิปแบบนี้อีกเช่นเคยนะครับผม สำหรับเหล่าผู้ที่ผ่านทางเข้ามารับชมนะครับสามารถกดไลค์และกด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะฮะ สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับผมบ๊ายบายนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the